ยินดีต้อนรับสู่ช่องคาอัปเดตช่องที่รวมทุกข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นล่าสุดก่อนใคร พร้อมเจาะลึกทุกรายละเอียดและวันนี้เราขอพาทุกคนมาชมรถกระบะที่เป็นตำนานในใจของใครหลายคน กับ Toyota Hilux ปี 2026 ที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านรูปลักษณ์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น Toyota Hilux ปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่ง ทันสมัยและโดดเด่นยิ่งกว่าเดิมหน้ารถได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยมีไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนทุกสภาพอากาศ กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่เพิ่มความดุดัน เส้นสายตัวรถถูกเน้นให้ดูสปอร์ตและทรงพลัง ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแกร่งในแบบกระบะตัวจริง ด้านหลังของรถมีการปรับดีไซน์ไฟท้ายให้มีความเรียบหรูมากขึ้น พร้อมกันชนท้ายที่แข็งแรงขึ้นเพื่อรองรับการใช้งานหนัก ตัวถังมีให้เลือกทั้งแบบตอนเดียว Smart Cab และ Double Cab โดยมีสีตัวถังใหม่ที่เพิ่มความสดใหม่ให้กับสายลุยที่อยากได้สไตล์ที่แตกต่างและโดดเด่นไม่เหมือนใคร ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Hilux 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้มีกำลังแรงม้ามากกว่า 210 แรงม้าและแรงบิดสูงกว่า 500 นิวตันเมตร ซึ่งให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทั้งการขับขี่บนถนนเรียบและทางออฟโรด ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD ที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ตามสภาพถนน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและการควบคุมที่แม่นยำมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของไฮลักซ์ปี 2026 ได้รับการตกแต่งใหม่เพื่อความสะดวกสบายและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังดีไซน์ใหม่รองรับสรีระได้ดีเยี่ยมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้อย่างสะดวกหน้าจอกลางขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงและระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา เพื่อความเย็นสบายทั่วถึงทั้งห้องโดยสาร นอกจากนั้นโตโยต้ายังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีความปลอดภัย โดยใส่ระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเข้ามาใน Hilux 2026 ซึ่งรวมไปถึงระบบเตือนก่อนการชน ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องมองรอบคัน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกเส้นทาง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Hilux ใหม่นี้คือความสามารถในการบรรทุกและลากจูงที่ยอดเยี่ยม รองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากถึง 1 ตัน และสามารถลากจูงได้สูงสุดกว่า 3.5 ตันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องใช้งานหนักหรือเดินทางไกลในทุกสภาพถนน พร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode เพื่อประหยัดพลังงาน หรือ Power Mode สำหรับการเร่งแซงที่ต้องการความเร็วและแรงตอบสนองอย่างทันใจ โตโยต้าไฮลักซ์ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะธรรมดาแต่เป็นพาหนะที่รวมเอาความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว ตอบโจทย์ทั้งในชีวิตประจำวันงานหนักและการผจญภัยในแบบออฟโรดตัวรถออกแบบมาเพื่อให้รองรับการใช้งานที่หลากหลาย ตั้งแต่ผู้ใช้งานทั่วไปครอบครัวไปจนถึงสายลุยที่ต้องการรถคู่ใจที่ไว้ใจได้ทุกสถานการณ์ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้และอยากติดตามข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องคาอัปเดตของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า